ตอนนี้เราใกล้ถึงภูเชือกวิวแล้วนะครับทุกคน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมา ลานกลางเต็นท์ภูเชือกวิว อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม วันนี้เราออกทริปมาโดยไม่ได้แผนนะครับผมทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามและไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามุ่งหน้าจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเดินทางไปที่อำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยยานพาหนะสองล้อคู่ใจของเราแล้วก็ เพื่อนร่วมทางของเราที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับผม วันนี้เราพากันออกเดินทางสองคน โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของเรา ระหว่างทางเราพบผู้คนมากมายเราพบเส้นทางตลอดทาง เราพบเส้นทางที่แปลกหน้าโดยที่เราไม่เคยแพลนไว้ที่จะไปนะครับผม แต่เราก็ได้ออกเดินทางทั้งสองคน ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษโดยการเดินทางของเรา ทุกครั้งที่เราออกเดินทางเราจะไม่แพลนทริปใดๆเลยนะครับผม เราจะออกไปสองคนออกไปแบบไร้จุดหมายไร้เส้นทาง ระหว่างทางเราจะเจอผู้คนมากมาย พบเหตุการณ์ต่างๆนานาในระหว่างที่เราเดินทาง แต่เราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับ ทุกคนเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราต้องมา ออกเดินทาง ทั้งที่เรายังทำงานอยู่แต่วันนั้น เราดันไม่พร้อมทำงานนะครับ แต่เรากลับลางานไปเที่ยวโดยที่ ไม่ห่วงเรื่องงานเลยแต่ว่าห่วงเรื่องเที่ยวไว้ก่อน สักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นบ้างนะครับ ทำงานยิ่งทำยิ่งเหนื่อยแต่ว่าไม่มีเวลาพักผ่อน แค่เวลาที่เราอยากออกไปสัมผัสบรรยากาศสดชื่นสดชื่นเราก็ยังไม่มีเวลาเลย เพราะว่างานเป็นตัวล็อกชีวิตของเราไว้ ดังนั้นบางครั้งในการเดินทางของผม ผมก็จะไม่เอางานมาเป็นที่ตั้งในการเดินทาง วันนี้ผมจึงปลดล็อกกุญแจชีวิตสำคัญในการเดินทางของผม ผมก็ได้ค้นพบว่าเวลาที่เราเดินทางกับใครสักคน เวลาที่เรามองข้างทางและธรรมชาติที่สวยงาม พุ่มหญ้าป่าข้าวสีเขียวๆทำให้เรามี พลังบวกเพิ่มขึ้น ทำให้พลังบวกในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ ทุกคนเคยเป็นบ้างไหมครับใช้ชีวิตโดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เกี่ยวกับงาน แล้วเวลาที่เหลือล่ะในการพักผ่อนล่ะ ทำไมเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ดังนั้นชีวิตที่เหลือในปัจจุบันนี้ ผมก็จะไม่แพลนเช่นกันนะครับ เที่ยวให้สุดไปให้สุดลุยให้สุด กินให้สุด ใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุดกับคนที่เรารัก แค่นี้ก็มีความสุขมากเพิ่มขึ้นแล้วครับผม เช้านี้ผมถามเพื่อนร่วมทาง ว่าจะกินอะไรดี เชื่อไหมครับคำตอบที่ได้ของเธอ เธอบอกว่ากินอะไรก็ได้ข้างทางอร่อยๆ ซึ่งส่วนมากเวลาที่เราไปเที่ยวนะครับผม ผมจะพาเธอแวะข้างทางแล้วก็กินของอร่อยๆ ซึ่งของอร่อยที่เราว่าก็ไม่ใช่อะไรนะครับผม ก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ไม่ก็ร้านอาหารที่เป็นอีสานอีสานขนานแท้ ลาบต้มก้อยข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ก็เราก็พาทุกคนเดินทางมาถึงที่ภูเชือกวิว อำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เป็นที่แรกนะครับผมของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นการเที่ยวโดยไม่ได้แผนของเราทริปแรก ซึ่งเรามาถึงภูเชือกวิวแล้วเราก็ลงเวลาเช็คอินเข้านะครับผม วันนี้ผมมาเที่ยวโดยไม่นัดเจ้าของไว้นะครับผม ผมบอกคุณลุงไว้ว่าขอเวลาแค่สามชั่วโมงในการนั่งพัก ดื่มด่ำกับบรรยากาศ แม่น้ำภูเขา ก้อนเมฆสลับกันไปมา บรรยากาศแบบนี้ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า ผมยังต้องมีชีวิตต่อเพื่อสร้างให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในชีวิต เพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลัง ได้รับรอยยิ้มและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนผมจะประสบความสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่ผมทำคลิปออกมา ผมก็จะบอกตัวเองเสมอว่า เฮ้ย มึงควรทำคลิปให้ ทุกคนที่เข้ามารับชม ทุกคนที่เข้ามาดู เขาได้รับประโยชน์ เขาได้ยิ้ม เขาได้คอมเมนต์ เขาได้หัวเราะบ้าง คืนความสุขให้คนดูบ้าง
เราก็เช่าเก้าอี้คนละตัวไป
ได้ได้
ไปนั่งตรงไหนก็ได้อย่างนี้นะ
หา
เออ เข้าใจไหม
เสียเบี้ยวเลยนะเกิน
ได้
ระเบียบเขาอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าไม่ถึงสามชั่วโมงเขาไม่เก็บค่าเข้า
อ่า
แต่ถ้าเกินเขาจะเก็บคนละห้าสิบบาท
ครับ
เออ
หลายใจยังอ่ะ
งั้น
แต่ว่ามันจะเกิน
เช่า เช่าเก้าอี้ก็ได้แต่ว่าขอขอเป็นแบบที่ชาร์จด้วย
เออ เออ ก็ไปหานั่งเลย
โอเคครับ
นู่นเก้าอี้อยู่นู่น
ยังเสียเบี้ยว
รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดตรงไหนก็ได้
ภูเชือกวิวเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะผมที่ผมมาวันนี้โดยไม่ได้แผนไม่ได้นัดหมาย
ครับ
แต่ว่าผมก็มาโดยปลอดภัยนะครับผม ซึ่งตอนแรกที่ผมมานะครับผมผมก็แปลกใจนิดนึงว่าทำไมเขากางเต็นท์อะไรไว้เยอะแยะนะครับผม แต่พอผมได้ถามคุณลุงเท่านั้นแหละ ผมก็เกิดความคิดขึ้นได้ว่า ทุกคนต่างอยากพักผ่อน ทุกคนต่างอยากมีวันหยุด และทุกคนต่างมี safe zone เป็นของตัวเอง ซึ่ง safe zone ของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็ชอบดูหนังฟังเพลง บางคนก็ชอบบรรยากาศดีๆ บางคนก็ชอบสังสรรค์ บางคนก็ชอบอะไรง่ายๆ แต่สำหรับบางคนแล้วอาจจะชอบความสงบ ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งภูเชือกวิวสถานที่แห่งนี้นะครับผม กลางวันบอกได้เลยว่าบรรยากาศสงบเงียบ เป็นธรรมชาติมากๆ สายน้ำนิ่ง ไม่มีแม้เสียงคลื่น ก้อนเมฆเรียงรายสลับกันไปมา มองไปไกลๆ เห็นภูเขาสลับกันไปมาเรียงรายกันอยู่ เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการความสงบ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับผม ระหว่างที่คุณลุงเอาเต็นท์มากาง ผมก็แอบถามคุณลุงว่า ภูเชือกวิวแห่งนี้ สามารถนำอาหารเครื่องดื่มอย่างอื่นมากินได้ไหมครับ คุณลุงก็ตอบกลับมาว่า
ตีสองตีสามแล้วเนาะ
แน่นอนเลย สามารถนำเข้ามาได้ทุกอย่างยกเว้นเตา เพราะว่าที่นี่มีเตาให้เช่า แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่พลาดที่จะอุดหนุนคุณลุงกันนะครับ เพื่อสนับสนุนที่ท่องเที่ยวให้เขามีรายได้นำไปพัฒนาความเป็นอยู่ของแขกที่จะมาเยือนต่อนะครับ ซึ่งภูเชือกวิวแห่งนี้ผมยกให้เป็น The Best ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับผมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสงบสวยงามบรรยากาศ เหมาะกับการไปแคมปิ้งอย่างมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาพักผ่อนก็อย่าลืมมาได้นะครับผมที่ภูเชือกวิว ซึ่งใครที่มาสามารถติดต่อคุณลุงได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์แห่งนี้ สามารถทักแชทแฟนเพจของคุณลุงได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ทิ้งบรรยากาศสวยๆวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ